เอาล่ะครับคุณผู้ชม เรามาเล่นนี่กัน เล่น ก็ไม่เล่น เล่นอะไรดีเนี่ย
ลองจะหาก่อน
The Strongest Hero ไม่เอา อันนี้ดีกว่า นี่ มาเล่นกันใน The Strongest Battleground มานี่ อึ๊บ หนึ่ง สอง สาม ตามมาท่านี้ แล้วก็ ดึม ดึม เป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวท่าที่หนึ่ง นี่
แค่นี้เอง
นี่ ตะกี้นี้ฉันพูดกับแม่ เอ้า ทำไมไม่โดนอ่ะ บูม เนี่ย บูม โอเค ยังไม่ตาย นี่ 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 โอ้ เสียงสเก็ตบอร์ด หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ Jingle bell, jingle bell ไม่ได้นะ โดนแล้ว โอเรนนี่ นี่ กด โอ้ย ไม่โดนอ่ะ หนึ่ง สอง ตอนนี้ เอ้ย วันนี้สะโกโปโม ตอนนี้สูปลา เฮ้ย วิกิตดามี่ โชว์ท่าหน่อยดิ ไม่ โอเค ตามที่ชอบ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ห้า อุ้ยไม่โดนอ่ะ1 2 3แล้วก็ท่านี้ แล้วก็ นี่นี่นี่ นี่เป็นยังไง กระทืบมันเลย อีกด้วยเพราะว่า มัน โอ๊ยไม่พูดละ1 2 3แล้วก็ หรือท่านี้ นี่1 2 3 1 2 3 4เอาไปชี้ด้วย1 2 3แล้วก็นี่ นี่นี่ นี่ นี่ โอเค เหลือละ แต่ว่าขอเต้นหน่อย โอเคหมดละมา ว้าว เรดู มาแล้ว อึ๊บ อันนี้ฉันเติมมา1 2 3 1โอ้ยมันกระเด็น1 2อ๋อทำไมมันตายไวอ่ะ1 2 3ชึบ นี่ ปิว แล้วก็อันสุดท้าย นี่อึ๊บชึบ อะไรวะมานี่ อะไรวะ นี่ พอละ ว้า
โอ้ยแมงวันเขาหมก
คุรนิสากูกรูปุรนิส มาละ กิน ไหนลองกินสิ เอ้าผิด เออ ไอ้ยิง มาดิสิไอ้ยิง ไปแล้วไปแล้วฉันไม่เกี่ยวนะไอ้ยิง ไอ้ยิง ไอ้ยิงขอกินหน่อย เอากดผิดอีกละ เอา จะไม่ได้กินหรอกเนี่ย ไอ้ยิงหยุดเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวรูปเหมือน อะไรก็ไม่รู้ นี่ไอ้ยิง เดี๋ยวทำฉันไอ้ยิง ไอ้ยิง เอ้ยไอ้หญิงไอ้หญิง ไอ้คนหญิง หญิงจะทำผม ไปแล้วครับไอ้หญิง กิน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  กินเร็วไม่หยิบ ไอ้หญิงหยุดเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวฉันกินนายอยู่ในชีวิตจริงนะ เอ้ยสวัสดีเพื่อนยักษ์อ้าว ไม่นะไอ้หญิง ไอ้หญิงนี่มีแต่ชอบฆ่าผม โอ้โหมาดูมันกินสิ กรันนิซา ทำไมไอ้หญิงนี่มีแต่ชอบทำผมเนี่ยไม่ชอบทำคนอื่นด้วย ดูดิ เอาปลาทำไมเพื่อน กินเหมือนปูนอะ เออทำไมหยิบไม่ได้ หยิบไม่ได้ นี่หยิบมันนี่แทนก็ได้หยิบบันได นี่นี่นี่ นี่ นี่อะไรอ่ะอ๋อเลือกแมปเหรอ เอา เออกินก็ได้ เอ้ยไปแล้ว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 ไม่ทันนะ <coughs> อุ้ยกดผิด เกนี้ก็ได้วะ กินเหมือนเสาพระ ใส่ เสาพระ คุณผู้ชมครับคิดว่ามันหล่นไหมอะ <coughs> มาดูกัน หน่นี้ มันไม่ตกเหรอ กินเค้กก็ได้ เหมือนหญ้าแห้งอะ อันนี้คือแมป Battle Zone ใช่ ฉันดูอยู่นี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 ่ นี่มันเขียนว่า Battle Zone นี่คืออะไรนี่ไอ้ยิง แก้แค้น เอาไอ้ยิง ไอ้ยิง นี่ ไอ้ยิง วันนี้ไอ้ยิง ไอ้ยิง ไอ้ยิง จะมาแก้แค้น โอ้ ยิงไม่นะไอ้ยิง ยิงตายแน่ๆ เอากินเผลอกินทำไม ยิง เฮ้ยยิง ยิง เฮ้ย ไอ้ยิง นี่ ยิง รับรางวัลก่อน เสียงอะไรวะ ฮะ อ๋อ ไม่ได้ โอเค ยี่ เอาไม่แตก ยี่ กินเลย ถ้าอันนี้หมดเวลา ผมจะไม่เล่นละ เพราะผมจะนอนละ โอเค ฉันกินนี้ปุ๊บ แล้วก็ โอเค ออก ตัวที่ฉันเล่นนี่ ฉันเล่นนี้ Eat the World กับอีกอันหนึ่งด้วย เอาเฮ้ย อ๋อ นี่ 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 The Strongest Battleground ใครอยากเล่นก็ดูคลิปผม แค่นี้ บ๊ายบายคุณผู้ชม เจอกัน จะนอนละ